สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับที่ยายได้ เดี๋ยว หมอได้ให้น้ำเกลือ6 ลังครับก็60 กระปุกเพราะว่ายายดื่มน้ำน้อย ส่วนอาการก็ทุเลาลง หมดทุกอย่าง เริ่มเป็น ทิศทางที่ดีหมอบอกว่าจะกลับบ้านก็วันอังคารครับ ได้กลับเพราะว่าวันจันทร์จะวันเสาร์อีกรอบว่า แผลหรืออะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือมีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนไหมถ้าไม่มีก็วันอังคารครับ วันอังคาร คารหน้าจะได้กลับ วันนี้ก็น่าจะใส่น้ำเกลือจนถึงเย็นนะครับประมาณ60 กระปุกก็ถึง5 โมงเย็นครับ60 กระปุก อันนี้ก็กะละมังกล้วย นะครับ ของ อันนั่นก็โอ้ยนอนดีเหลือเกินข้างล่าง ยายเดี๋ยวเอากล้วยให้
สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตายายกันยานะคะ
ครับ คลิปนี้ก็เหยียบคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการยายอีกนะครับ
นี่ถ่ายตัวเล็ก
นี่อันนี้ก็นอนเฝ้ายายครับตัวเล็ก โอ้เหลือเกินเลยครับ สวัสดีครับ